อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวนี้มาเจอกับน้องโอพี่เดี๋ยวนี้พามาดูสตาร์ด้านะ สี่ประตูโฟวินเดิมๆพี่เอาไปแต่งโฟกันลุยป่าลุยเขา รถปีสองพันนะพี่เครื่องสองพันแปดเดี๋ยวพามาดู สีรอบคัน ดำเทาทูโทน ยางใหม่ครับพี่ ยางของ อะไรอ่างานไทยอะจำชื่อไม่ได้ยางปียางใหม่ๆนะ อ่า เหยียบหลังมีครับผม ดำเทาทูโทน สีสวยมากเพราะว่า ผมเมื่อกี้อาบน้ำมาให้ใหม่เลย รถนานยี่สิบปีพี่ เก็บสีธรรมดาเนาะ อ่า ดูรอบคัน อ่ะเปิดแอร์ด้วยฟังเสียง ขึ้นครบนะครับพี่ อ่ะติดเลยชึ่งเดียวครับพี่ไม่มีปัญหา รับประกันให้ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าเครื่องกันครับพี่ อ่า ดูคานหน้าพี่ รูยังกลมดิ้งๆอยู่เลย ไม่มีชนหนักแน่นอน ทางฝั่งนี้รูกลมเหมือนกันครับพี่ไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องครับ ก็ยังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวให้น้องเร่งเสียงให้ฟังเนาะอ่ะท่านเร่งดิ จะใช้งานได้พี่โอเคนะ สำหรับผม ควรไม่มีไอ ถ้าลองเร่งหน่อยดิมีไอป่ะ ไม่มีไอพี่โอเคนะ ฝากระโปรงเดิมพี่สติ๊กเกอร์โรงงาน สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบพี่ อ่า เดี๋ยวพาไปฟังราคากันครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังราคามิตซูสตาร์ด้าปีสองพันกันนะมีเครื่องสองพันแปด ดีเซลนะพี่ สีผมตีอาบน้ำให้ใหม่ยางปีสองพันยี่สิบใหม่ๆครับพี่ ฟิล์มผมเพิ่งติดวันนี้ใหม่ๆครับพี่ เหลือซักภายในนะ เดี๋ยวผมซักภายในพรุ่งนี้วันนี้ฝนตกพี่ราคาผมเปิดอยู่หนึ่งแสน สี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่ ราคาเงินสดนะ มีจัดส่งทั่วประเทศไทยครับผมโทรติดต่อที่ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สอง ห้า ห้า หรือที่เพจโอโจคาก็ได้ครับพี่ ถ้ารายงานผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ